สบายดีพี่น้อง พาพี่น้องมาขึ้นบักเงาะมื้อนี้ พู้นเซียนจ่อยพี่น้อง ขึ้นบักเงาะ เอามีหยังนะ คาบงู ห่วย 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 งูเขียวเลยนะ เอาลงมาเงาะนะ ห่วย ดีจับดีเด้หำ ตกลงมาเด้ โอ้ ก็พวงใหญ่แท้ เอาวะ โอ้ โอ้ ได้ลูกคักแต่วันนี้ โอ้ย ถืกหัวได้หำ <laughs> โอ้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ เงาะปลอดสารพิษพี่น้อง บ่ได้พ่นยาเลย ห้วย ถืกหัวนะหำ ชิมมึงวะ แซ่บคักพี่น้อง เงาะปลอดสารพิษมันนะ เอามาอีก โอ้ หวานคักว่ะจ่อย ห่วย ถืกหัวเนี่ย มาเรื่องมา เงาะหวานๆ มา อะ พอเลยดิ ลงว่าซะนะ พี่น้องยังหลายอยู่ สิลงทางไหนวะเนี่ย ห้วย สูงเลยนะ ห้วย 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 เฮ็ดจั่งซั้น โอ้ย น้อง <laughs> เซียนจ่อย <laughs> เอาเก็บ เก็บ เก็บ หวานคักพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง